ครับสวัสดีครับกับผมพี่หมีใจดีนะครับและช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันฮาโลวีนนะครับเรือนแห่งวันผีหลอกนะครับพี่หมีก็โหลดเกมเก่ามาเป็นสิบปีแล้วมั้งเกมเกมนี้นะฮะก็Outlastนั่นเองครับผมโอ้ย เรามา เห็นเขาบอกว่าเกมนี้น่ากลัวมากนะครับก็ใครดูแล้วก็ดูกัน <laughs> ซ้ำได้นะฮะ พี่หมีจะมาเล่นซ้ำกับช่องอื่นนะครับ <laughs> เกมนี้นานมาเป็นสิบปีได้แล้วแต่ว่า ยังคงความหลอนกันอยู่นะฮะถ้าใครไม่ดูยังไม่เคยดูหรือใครเคยดูแล้วก็ ขออนุญาตอย่าสปอยกันนะครับ แล้วก็ ใส่หูฟังเปิดเต็มหน้าจอนะครับแล้วก็ปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ กลัว ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งหนีนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ โอเค นิวเกมเรา normal พอ เราก็จะสวมบทเป็น นักข่าวนะครับผมมาจะมาเปิดโปงสถานที่แห่งนี้กันนะครับ โอเค เขาบอกว่าเกมนี้น่ากลัวมาก jump scare โคตรบ่อยอ่ะ อื
Department of Agriculture Commissioner Salazar
ม เรากำลังขับรถ กันอยู่นะ
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
ไปสถานที่แห่งที่หนึ่งนะครับ
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Cantwell.
ข้างทาง นี่สถานที่นี้อยู่กลางป่าเลยนะเนี่ย
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
โอ้โห ที่นี่เหรอ
Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
เสียงคลื่นวิทยุแทรก โอ้แปลว่าพื้นที่ที่นี่อัพสัญญาณไม่มีคลื่นวิทยุมาถึงแล้ว เคโรงพยาบาล อืม โอ้โห เอือบจอดรถตึง โอเค อ่ะดับเครื่องยนต์ซะให้เรียบร้อย โอเคหยิบแฟ้มมาอ่านดูซิ อ่าก็ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นอีเมลส่งมาหาเรานะครับเป็นเมลที่ไม่สามารถตอบกลับได้ เอ่อ มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่นะครับเราก็ต้องมาเปิดโปงแล้วก็ เมื่อเราเปิดโปงแล้วเราก็ได้ค่าจ้างนะฮะ นี่คือภารกิจหลักนั่นเอง อุปกรณ์ที่เราจะเปิดโปงนั่นก็คือ กล้องหนึ่งตัว พร้อมถ่านไฟฉายตากบ สองก้อน อืม นี่คือป้ายของเรา ชื่อของเรา เออ โอเค สถานที่นี้มันมืด เป็นกล้องที่เปิด Night Vision ได้ กล้องมองคืนนั่นเอง เอ้ย ที่นี่สินะ อือหือ อ้าว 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 เฮ้ย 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 ปิดซะแล้ว ตัว J J คือ โอเค เมลเมื่อกี้ที่เราได้เปิดอ่าน โอเค หน้าป้อมยามซึ่งไม่มียาม อ่า เห็นตัวเราด้วย คลิกขวาเพื่อเปิดกล้อง ซูมเข้าซูมออกได้ แล้วก็ กด F โอเค เดี๋ยวถ่านหมด บอกว่าถ่านไฟฉายกล้องของกูนี่ห่วยแตกมาก เอาละ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะต้อง มาเปิดโปงที่นี่ ซึ่งจะบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวมาก ซึ่งข้างในมีแสงไฟอยู่ แต่เรายังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใดๆ อ่ะ คลิกเมาส์ ค้างเพื่อเปิดเบาๆ อ๋อ ลากเมาส์อย่างนี้ ลากเมาส์ โอเค Record อ่า กด N เพื่อดูโน้ต อ่ะ ก็เป็นโน้ตที่เราจดเมื่อกี้ อ่า นะครับผม ยังไม่เห็นผู้คนใดๆนะตอนนี้นะครับ เราก็จะยืนถ่ายกันไปเรื่อยๆ เป็นสถานที่ที่ เอ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ตรงนี้ เออไฟปิด แปลว่าที่นี่ต้องมีผู้คนอยู่ แต่ทำไมไม่เปิดเผยตัว มีรถเหมือนรถหุ้มเกราะเลยนะครับ น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นที่นี่ อ้าว ล็อกประตูหน้าล็อก ฮัลโหล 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 กดไม่ได้ งั้นเราลองไปดูด้านข้างกันดีกว่า วิ่งได้ไหม โอเค วิ่งได้ อ่า กระโดดได้ โอเค วิ่งได้นะครับผม โอเค วิ่ง เอา มุด มุด อืม ต้องเข้ารูนี้แหละ นี่ถ้าไม่มีการง้างนี่คือจบเลย ประตูนี้รักเข้าได้หรือเปล่า ล็อกอีกเช่นกัน แปลว่าเราต้องขึ้นทางนี้ ตอนนี้ประตูด้านหน้าเราไม่สามารถที่จะเข้าได้ ดังนั้นทางทีมงานของเราจึงต้องขึ้นกระได ที่นี่ โอเคเราก็ปีนขึ้นไปกันเลย เสียงเพลงนี้ค่อนข้างจะหลอนเลยนะ spacebar jump อืม แล้วก็ jump อีกขึ้นไปนะครับ อืมปีนขึ้นมา ทางนี้ระวังเดี๋ยวร่วงตก อย่าเพิ่งหลอกอะไรกูตอนนี้ล่ะโอ้โหเสียง จะมีอะไรมาโผล่ตรงหน้าไหม แฮ่ เฮ้ยเฮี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 ยโอ้โหต้อนรับได้ดี มืดโคตรเปิดแฟลชก่อน นี่มันต้องมืดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตอนนี้เราก็ถูกต้อนรับด้วย การปิดไฟ เมื่อถึงตัวอาคาร กดค้างแล้วก็ ฮัลโหล มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร โอเค ห้อง เอ สองหนึ่งแปด นี่คือน่าจะเป็นเจ้าของนะ น่าจะเป็นบาทหลวง เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่ม ลากตู้ลากอะไรได้ไหม สัตว์โคตรหลอนเลย นาฬิกาดัง เฮ้ยเฮียพ่อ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  ไอ้ห่า ทีวีเปิดติดแม่งก็จำกูแล้ว ห่าเอ้ยปิดยังไงวะเนี่ย เสียงเพลงโคตรหลอนเลย ฮัลโหลมีใครไหม มองซ้ายมองขวา ไม่มีใคร เสียงตัวละครในเกมมันหายใจแบบ ตื่นความตื่นเต้นมาเลยนะฮะ สไลด์ตัวไป ฮัลโหล สถานที่แห่งนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวอาคารแล้วแต่ยังไม่พบผู้คนแม้แต่น้อย เออถ่านไฟฉายตากบ จะเปลี่ยนทีนึงก็กดรีโหลดตัว อาร์ นะครับ ไฟเอ้ยนี่กองเลือด น่าจะเห็น นี่คือกองเลือดบริเวณนี้น่าจะมีเหตุฆาตกรรม อะไรอยู่นะครับและก็รอยเลือดรอยเท้า เข้าไปในบ้านเข้าไปในห้องนั้น โอ้พระเจ้า โทรศัพท์ถูกเปิดอยู่ไอ้โทรศัพท์ วางหู มีแฟ้ม สายพึ่ง โทรศัพท์ เหมือนยกหูทิ้งไว้ ไม่ให้ใครโทรเข้า แฟ้มอะไรเอ่ยกด J อ่าเป็นแฟ้มของบิลลี่นะครับ คนไข้หมายเลขเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ อายุสิบเก้าเพศชาย สถานะทางการรักษา โอ้โหศัพท์ ศัพท์ทางการแพทย์ประมาณนั้น คือเป็นแฟ้มผู้ป่วยอะไรประมาณนั้น ปิดประตูได้แล้วปิดซะแรงเชียว กดค้างเพื่อปิดเบาๆได้ไหม แม่งไม่ได้ปิดประตูแรงเดียวเลย โอเค นี่คือรอยเท้าของใครบางคน โอ้โหปิดประตู เรา ในเมื่อเขาปิดประตูอย่างนี้เราก็อย่าไปยุ่งกับเขา กันนะครับเราอย่าไปยุ่งห้องนี้มีใครไหม ไม่มี อย่าโผล่ออกมานะมึง ประตูนี้ล็อก ถ้าประตูนี้มีคนอยู่ข้างในเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา อาจจะเป็นผู้ป่วย โอ้โอ้โหโอ้โอ้โอ้อะไรกันอะไรกันเสียง กูปิดประตูนี้ก่อนไอ้เหี้ยกลัวไอ้เหี้ยคนข้างในนั้นมัน เดี๋ยวปิดประตูดิ ล็อกได้ไหม กดล็อกไม่ได้วะ มีอะไรให้สำรวจไหม เหมือนผ้าก๊อซพันแผล เปื้อนเลือด เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้วะ นี่คือสภาพห้องที่ มีเหตุฆาตกรรมอะไรบางอย่าง โอ้สยดสยองเหลือเกิน ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคเราก็ record ไปนะครับ มีรอยเลือด กูต้องปีนเข้าไปข้างในนั้นปะ อึ๊บ อย่าเสือกมีเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัว นั่นนั่นนั่น มีคน อึ๊บเออ โอ้ยเหี้ยน่ากลัวแค่เริ่มยังไม่เจอใครเลยเนี่ยกูก็กลัวจะใจจะขาดแล้ว โอ้ย เฮ้ยอะไรวะนะ โอ้ มีศพลุงยาม ศพเต็มไปหมดเลยนะครับอือ นี่นี่อีกศพหนึ่งอ๋อไม่ใช่ มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นกันที่นี่ด้วยดูสิครับ โอ้ สยดสยองเหลือเกิน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ โอ้โห แล้วก็ ห้องห้องห้องสมุดโอเคเปิดเบาๆช้าๆฮัลโหล โอ้ยห้อง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจำสแกร์กูอีกแล้ว กูกลัว แม่ง คนที่แนะนำเกมกูเกมนี้กับกูมันบอกว่ามันน่ากลัวกูไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ ไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วมึงตกมาได้ไงเนี่ยอะ โอ้ลืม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 โอ้ยต้องเปิดว่ะ เฮ้ยใช่ รอแล้วจามเลยกู โอ้ย ศพถูกแขวนน่ะ มึงอย่าตื่นนะ โอ้ไม่ตื่นแล้วล่ะหัวไม่มีอย่างนี้ ศพเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเฮีย โอ้
They killed us.
เออ
They got out.
เราถูกฆ่า
The variants.
เราถูกฆ่ากันหมด
You can't fight them.
แกไม่สามารถ สู้มันได้
You have to hide. Can unlock the main doors
แกสามารถปลดล็อกจาก
from security control.
ห้อง security เออโอ้โห
You have to get the fuck out of this terrible
แกแกไปจากที่นี่แกต้องหนีไปจากที่นี่ โอ้โห เจอตำรวจอดีตตำรวจแล้วตอนนี้เป็นศพตำรวจแล้ว เฮ้ยไอ้นี่เราจะหมดเดี๋ยวต้อง save save แบตอ่ากด ดูโปรเจกต์ ไม่ใช่อันนี้ โน้ตของเรา เนี่ย อ่า อันนี้เป็นโน้ตที่เราจดไว้นะครับ เป็น โอ้ ศพเต็มไปหมด หัวเรียงกันอย่างกับบาร์ อย่างกับขวดเหล้าในบาร์ อ่า ตำรวจบอกให้เราออกจากที่นี่ โอเค ประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว มันมืด มองไม่เห็น เอาละ ออกไป ฮึบ เฮ้ย ใครวะ กด กดปิดนี่ก่อน มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปละ โอ้ เดี๋ยวกูปิดประตูก่อน เดี๋ยวแม่งมีใครตามหลังมา กูกลัว มาดูศพใกล้ๆ โอ้โห เละไม่เป็นท่า มอง เมื่อกี้มันเห็นคนอีกคนนึงเข้าไปในห้องเนี้ย เราก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งในห้องนั้นเลย ไอ้เชี่ยมืดตึ๊บ แบตใกล้หมด เสียงเตือน มองซ้ายมองขวา อุ๊ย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  อะไร โอ้โห เต็มพื้น หือมือ หือ ตรงนี้มีอะไรบ้าง คิดก่อน ข้างล่างน่าจะเป็นซากศพเต็มไปหมด เมื่อกี้มีคนอยู่ในห้องเนี้ย เอ สองศูนย์ห้า เหรอ อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน อ่ะ มีคนอยู่ในห้อง สองศูนย์ห้า ถ้าเราไม่ยุ่งกับมัน มันก็จะไม่ยุ่งกับเรา โอเค เฮ้ย เฮ้ย อย่าพ่อ โอ้ย อุ้ย ตัวเบลอเลย อุ้ย อืม หลับ โอ้ย โอ้โห
And who are you, then?
แกเป็นใครเนี่ย Who are you แล้วมึงอะเป็นใคร
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
โอ้ย ถ่ายไปเยอะ
Guard your life, son.
เลย
You have a calling.
น่าจะเป็นบาทหลวงเจ้าของที่นี่หรือเปล่า บาทหลวงเป็นบ้า โอ้ อืม ดีที่มันไม่ฆ่าเรา จริงๆมันฆ่าเราได้เลยนะเนี่ย อือหือ โอเค ไปต่อไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเหลือง ศพเยอะแม่งเกมหานี่ติดเหลืองแน่ๆ โอเค ขอจบ part เท่านี้แล้วกันครับ ผมพี่หมีเล่นไม่ไหวจริงๆ กูกลัว แล้วต่อ part หน้า โอเค แล้วเจอกัน